ตัวแม่ของวงการบันเทิง หนิงปณิตา อดใจไม่ไหวล่าสุดโผล่คอมเมนต์กลางไอจี ทิมพิธา ส่งหัวใจสองสี ส้มแดงแสดงจุดยืนชัดเจน หลังจากที่ชวดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทางด้าน ทิมพิธา เคลื่อนไหวกลางไอจีโดยทางด้าน ทิมพิธา ได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมเอาไว้ว่า ยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้ ยอมรับว่าถึงแม้จะยังไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ไม่ยอมแพ้เดินหน้าวางแผนยุทธศาสตร์รวบรวมเสียงกันใหม่ เป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตผมที่ได้รับการเสนอชื่อโดยสภาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประชาชน ต้องขอขอบคุณทั้ง 324 เสียงที่ให้ความไว้วางใจในตัวผม รวมถึง 13 เสียงของวุฒิสภาที่กล้าหาญท่ามกลางความกดดันสารพัด ขอกำลังใจให้ความแน่วแน่ของพวกเราด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ ซึ่งงานนี้ทางด้านรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงอย่าง หนิงปณิตาธรรมวัฒนะ โผล่กลางไอจี ทิมพิธา หลังชวดการเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบแรกโดยทางด้าน หนิงปณิตา ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าส่งกำลังใจ พร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจสีแดงและอีโมจิรูปหัวใจสีส้ม ซึ่งงานนี้ทางด้านรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงอย่าง หนิงปณิตาธรรมวัฒนะ โผล่กลางไอจี ทิมพิธา หลังชวดการเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบแรกโดยทางด้าน หนิงปณิตา ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าส่งกำลังใจ พร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจสีแดงและอีโมจิรูปหัวใจสีส้ม